เจษฎาวอชิงตันเชื่อว่า เขาเป็นคนที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมานทางใจอย่างสาหัสที่สุดคนหนึ่ง และยิ่งไขว่คว้าดิ้นรนที่จะหาทางออก ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมืดแปดด้านและตัน เบื้องแรก ราชการ ทำความผิดหวังอย่างรุนแรงให้แก่เจ้าหน้าที่หนุ่มผิวหมึกแห่งบราโว งานในตำแหน่งอำพรางของเขาในกรมการพัฒนาชุมชนที่จังหวัดเลย ไม่เคยอยู่ในความนึกฝันของเจษฎามาก่อน เมื่อไปรับตำแหน่งนั้นในชั้นแรก เจษฎาพยายามคิดว่าเป็นการชั่วคราว และจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แต่พอเอาเข้าจริงๆ เขาก็รู้สึกว่า งานในตำแหน่งใหม่นั้นไม่เหมาะกับนิสัยและความต้องการของเขาอย่างแน่นอน เขาสมัครใจเข้าไปทำงานกับบราโบ เพราะเขารักงานที่ลึกลับและท้าทาย เขาชอบผจญภัย และไม่เกรงกลัวอันตราย โดยเฉพาะเมื่อตระหนักว่า อันตรายนั้นจะมาจากการเผชิญกับศัตรูของบ้านเมือง อีกประการหนึ่ง เจษฎาไม่เคยลืมว่าเขาเป็นลูกครึ่ง คนอื่นมองดูเขา ว่าเป็นความจงรักภักดีต่อประเทศไทยของเขานั้น ถูกแบ่งครึ่งเพราะเลือดอเมริกันที่เขาได้มาจากพ่อ เขาต้องการจะพิสูจน์ว่าความเสียสละที่เขาให้แก่เมืองไทยได้นั้น สมบูรณ์ไม่ยิ่งหย่อนกว่าคนไทยอื่นๆ แต่งานพัฒนาชุมชนนั้นปิดกั้นไม่ให้เขามีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองอย่างสิ้นเชิง ผิวดำเพราะเลือดนิโกรของเขา อาจจะไม่เป็นอุปสรรคอะไรนัก เพราะในท้องถิ่นต่างๆทั่วเมืองไทย มีคนผิวดำอยู่เป็นจำนวนมาก และคนไทยมิได้รังเกียจผิว แต่เขาเติบโตมาในสหรัฐอเมริกา และสันทัดภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาพ่อมากกว่าภาษาไทยอันเป็นภาษาแม่ เอกสารทางราชการภาษาไทย ที่เขาถูกบังคับให้ต้องอ่าน ศึกษา และดำเนินการนั้น เป็นสิ่งที่เขาทั้งเกลียดและกลัว เจษฎาทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเชื่องช้าและไม่เต็มใจ หนักเข้า เขาก็รู้ตัวว่า เขากำลังไม่สามารถที่จะมีผลงานที่สมบูรณ์ชนิดใด เสนอผู้บังคับบัญชาในสายงานใหม่นั้นได้ เจษฎาแน่ใจว่าที่ตนต้องเปลี่ยนหน้าที่นั้น เนื่องมาจากภารกิจประหลาด ที่เขาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติ เมื่อแรก เขาเคยนึกภูมิใจ ที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากรองผู้อำนวยการ ผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขของบราโว ให้ปฏิบัติภารกิจลับนั้น แต่มาบัดนี้เขาไม่รู้สึกเช่นนั้นต่อไปอีกแล้ว คำชมเชยที่เขาได้รับจากรองผู้อำนวยการ หลังจากที่กลับจากภารกิจนั้นสั้น และพอเป็นพิธี ดูเหมือนว่า รองผู้อำนวยการ จะเป็นห่วงมากกว่า ว่าเขาจะไม่สามารถรักษาความลับของภารกิจนั้นเอาไว้ได้ เพราะรองผู้อำนวยการกำชับแล้วกำชับอีก จนฟังดูเป็นการคาดโทษ ว่า หากความลับแพร่งพรายออกไป เขาจะมีความผิดหลายแรง และได้รับโทษหนักไม่น้อยไปกว่าผู้ที่ทรยศต่อชาติ ความผิดสังเกตสำหรับเจษฎาอีกอย่างหนึ่งคือ บรรดาเจ้าหน้าที่ของบราโวที่เคยร่วมงานกับเขาในชุดปฏิบัติการประหลาดชุดนั้น ทุกคนถูกย้ายออกไปอยู่คนละทิศคนละทาง เหมือนเป็นเจตนาของผู้บังคับบัญชา ที่จะไม่ให้ได้พบปะติดต่อกันอีก ทั้งๆที่มีระเบียบของบราโวซึ่งวางไว้แล้ว ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ผู้เคยร่วมงานกันในภารกิจลับที่สุด สนทนาหรือติดต่อกันในเรื่องที่เกี่ยวกับภารกิจนั้นๆนอกจากจะได้รับอนุญาตหรือคำสั่งจากบราโว นอกเหนือไปจากความอึดอัดและคับแค้นใจ ที่หน้าที่ต้องเปลี่ยนไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่รบกวนหัวใจเจษฎาอย่างหนัก และไม่ละลด คือความผูกพันทางใจที่เขามีต่อนายพันตำรวจโทหญิงลำเภาสายสัตย์ทุน ชายหนุ่มลูกครึ่งอเมริกันนิโกร พยายามที่จะลืมลำเภา แต่ยิ่งพยายามเท่าใด ความปรารถนาที่จะได้พบ และอยู่ใกล้หลอน ก็ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ภาพยนตร์เปลือยของนายตำรวจสันติบาลสาว ที่เขาเฝ้าดูอยู่ทั้งวันทั้งคืน หวนกลับมาหลอนเขาเหมือนปีศาจในร่างของหญิงงาม เจษฎามิได้ลุ่มหลงแต่เพียงภาพของลำเภาเท่านั้น แต่กิริยาความเคลื่อนไหว และวิธีพูดจา ตลอดจนสีหน้าและน้ำเสียงของนายตำรวจสาว ก็เป็นที่ชื่นชมและผูกพันของเขา อย่างลัดลึงแน่นแฟ้น และแน่นอนที่สุด ความต้องการที่จะสัมผัส ก็ทำให้เจษฎาแทบจะบ้าคลั่ง เจษฎายอมแพ้และยุติความพยายามที่จะควบคุมตนเอง ทุกครั้งที่เขากลับไปยังกรุงเทพมหานครด้วยราชการ หรือด้วยกิจส่วนตัว เขาย้อนกลับไปยังสถานที่ต่างๆที่รู้หรือเคยคิด ว่าธนุชใช้เป็นฐานในการปฏิบัติงาน ด้วยความหวังว่าจะได้พบเห็นหน้า และได้ยินเสียงของลำเพา แม้แต่เพียงชั่วขณะสั้นๆความพยายามของเขาล้มเหลว และเขาก็รู้เหตุผลของความล้มเหลวนั้นว่า เป็นเพราะชายร่างสูงผิวคล้ำและคณะของเขา ปกปิดร่องรอยความเคลื่อนไหวอย่างมิดชิด ธนุชเป็นนักตอบโต้จารกรรมมือเก่าเจนสนามที่วางแผนล่วงหน้าเอาไว้อย่างปราณีตและลึกซึ้ง เจษฎารู้ว่าเขามีโอกาสน้อย ที่จะพบลำเพาได้อีก โดยผ่านธนุชนิลาไลย ความกลัดกลุ้มที่ทับทวี ทำให้เจษฎา หันเข้าหาเครื่องดับที่คนหนุ่มสาวรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขานิยมใช้ เจษฎาเริ่มเที่ยวกลางคืนติดต่อกันอย่างไม่ยับยั้ง ที่เที่ยวของเขาคือแหล่งลื่นลมต่างๆในจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียง เจษฎาเมากลับบ้านทุกคืน ในวันรุ่งขึ้นเขามักจะถึงที่ทำงานด้วยสีหน้าอิดโรย ตาที่ยังแดงกล่ำและกลิ่นสุราเมลัยที่ยังระเหยไม่หมด เขาไม่พยายามที่จะปกปิดสภาพนั้น แล้วในที่สุด เช้าวันหนึ่งเขาก็ถูกผู้อำนวยการพัฒนาชุมชนจังหวัด เรียกเขาไปพบและสอบถามถึงความเปลี่ยนแปลงในพฤติการอันน่าเป็นห่วงของเขา ผู้อำนวยการเป็นผู้หนึ่งที่รู้ความเป็นมาที่แท้จริงของเขา และรู้ว่าตำแหน่งของเขาเป็นตำแหน่งอำพราง ผมไม่ต้องการจะทำงานอย่างนี้และที่นี่ครับ เจษฎาบอกอย่างตรงไปตรงมา และไม่กลัวผลสะท้อน ท่านผู้อำนวยการก็รู้ว่านี่ไม่ใช่งานที่ผมสันทัดหรือสมัครใจทำ ผมถูกส่งมาเพื่อให้ทำงานที่ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องทำมาก่อน ผู้อำนวยการตอบช้าๆ เขาตระหนักว่ากำลังพูดอยู่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบราชการลับ ที่มาอาศัยตำแหน่งในสังกัด และการบังคับบัญชาของเขาว่า ผมเห็นใจคุณนะคุณเจษฎา แต่คุณก็คงไม่ลืมว่า ผมไม่สามารถที่จะช่วยปัดเป่าหรือบันดาลอะไรได้ คุณถูกส่งตัวมาด้วยความตกลงระหว่างกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานของคุณเอง โดยทางปฏิบัติ ผมสั่งคุณยังไม่ได้เสียด้วยซ้ำไป แต่คุณมาอาศัยตำแหน่งที่นี่ ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชา ผมยังจำเป็นต้องดูแลคุณให้อยู่ในกรอบของระเบียบวินัยเช่นเดียวกับคนอื่นๆ การปล่อยตัวของคุณที่ผมได้ข่าวนั้นอาจทำความเสียหายให้แก่ราชการนี้ ผมจึงต้องเรียกคุณมาพูด เจษฎาทำอะไรไม่ได้ นอกจากก้มหน้าและถอนใจ เขารู้ว่าคำพูดของผู้อำนวยการนั้นถูกต้องและชอบด้วยเหตุผล แต่มันก็บำบัดความกลัดกลุ้มของเขาลงไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ปัญหาของเขายังมีอยู่ ผมทำได้อย่างหนึ่ง ผู้อำนวยการบอก คือรายงานไปทางกระทรวงให้กระทรวงรายงานไปยังสำนักงานของคุณว่า คุณไม่เต็มใจที่จะอยู่ที่นี่ แต่คุณก็รู้ว่าถ้าทำอย่างนั้นอาจจะแลดูเสียหายสำหรับคุณเอง คุณจะให้ผมทำอย่างนั้นไหมล่ะ เจษฎาตัดสินใจพูดออกไปว่า ถ้าท่านผู้อำนวยการจะกรุณา ผมอยากจะขออนุญาตไปกรุงเทพ เพื่อพูดกับผู้บังคับบัญชาทางโน้นเอง เพื่อท่านจะเข้าใจครับ เมื่อได้รับอนุญาต และระหว่างที่เดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานครนั้นเอง เขาก็นึกขึ้นได้ว่า เขามองข้ามข้อเท็จจริงง่ายๆประการหนึ่งไป ข้อเท็จจริงนั้นก็คือ ลำเภาเป็นนายตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาล บลาโบ เพียงแต่ขอยืมตัวหล่อนไปปฏิบัติหน้าที่พิเศษอยู่กับบลาโบเท่านั้น จริงอยู่เมื่อถูกขอยืมตัวไปแล้ว ต้นสังกัด คือกองบัญชาการตำรวจสันติบาล อาจจะไม่รู้เรื่องความเป็นไปหรือตำแหน่งแห่งที่ของนายตำรวจสาวผู้นั้นต่อมาอีกเลยก็ได้ แต่เจษฎากำลังอยู่ในสภาพจนตอก มีทางออกแม้แต่เพียงน้อยนิด เขาก็ยินดีที่จะลองใช้ทางออกนั้นดู ขออย่างเดียว ขอให้เขาได้อยู่ใกล้ ได้เห็นหน้า และได้ยินเสียงหล่อนอีกสักครั้งหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นก็พอ นายพันตำรวจโทหญิงลำเภา นามสกุลอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่สาวฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ถามเขา ขณะที่พยายามซ่อนความประหลาดใจไว้ หล่อนนึกว่าเขาเป็นคนอเมริกันดำ และไม่ได้คาดหมายว่าจะได้ยินภาษาไทยที่ชัดเจนจากปากของเจษฎา สายสัตย์ทุน เจษฎาบอกช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เขาเห็นหญิงสาวในเครื่องแบบสีกากีของนายสิบตำรวจโทผู้นั้น ก้มลงดูเอกสาร ซึ่งเขาเดาว่าเป็นรายชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ในกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ครู่ต่อมา หล่อนจึงเงยหน้าขึ้น แล้วถามเขาว่า ขอโทษค่ะ คุณชื่ออะไรคะ และขอทราบด้วยว่ามาจากไหน ต้องการพบสารวัตรลำเภาด้วยธุระอะไร เจษฎาชาไปทั้งตัว และแทบไม่เชื่อหูตัวเอง คำถามนั้นแสดงชัดว่าเขาไปถูกที่ และกำลังจะได้พบลำเภาสมความปรารถนาอันรุนแรงของตน เขาพึมพำบอกชื่อและนามสกุลของตัวเองออกไป บอกนายสิบตำรวจโทสาวผู้นั้นด้วยว่าเขามีธุระส่วนตัวกับนายพันตำรวจโทลำเภา และนั่งคอยให้หล่อนต่อโทรศัพท์ด้วยความหวัง จนกระทั่งได้ยินเสียงหญิงสาวบอกว่า สารวัตรไปราชการนอกที่ทำงานค่ะ ดิฉันแจ้งชื่อของคุณเอาไว้กับเจ้าหน้าที่แล้ว ถ้าต้องการกรุณามาติดต่อใหม่นะคะ เจษฎาและลำละลักถามเลขโทรศัพท์ของลำเภา และได้รับคำตอบอย่างสุภาพว่า ดิฉันต้องขอโทษค่ะเป็นระเบียบของกองบัญชาการที่จะให้ตำบลที่อยู่หรือเลขหมายโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่แก่บุคคลภายนอกไม่ได้ ถ้าคุณต้องการคุณให้เลขหมายโทรศัพท์ของคุณไว้กับดิฉัน ดิฉันจะส่งต่อไปให้สารวัตรลำเภา เพื่อสารวัตรจะได้โทรกลับไปถึงคุณเอง เท่านั้นก็เกินกว่าความคาดหมายของเจษฎาอยู่แล้ว เขาออกมาจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ด้วยความรู้สึกใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ความขุ่นหมองเมื่อก่อนหน้านั้นหายไปแทบจะหมดสิ้น เขาเริ่มวาดภาพอนาคตทันที อนาคตเมื่อลำเภาโทรศัพท์มาถึงเขา และอนาคตเมื่อเขาจะได้พบหน้า ได้ยินเสียงของหล่อนอีกครั้งหนึ่ง ลำเภาได้รับแจ้งเกือบจะในทันที ชื่อเจษฎาวอชิงตัน ฉุดกระชากหล่อนให้หวนกลับไปหาอดีตที่หล่อนไม่มีวันจะลืมได้เป็นอันขาด ความแค้นเคืองและความอับอายที่หล่อนได้รับ เพราะถูกบังคับเอาตัวจากวัดป่าไปคุมขังเอาไว้ แล้วยังถูกลอบถ่ายภาพยนตร์เปลือย ปฏิกิริยาแรกของลำเภานั้นคือความต้องการที่จะปฏิเสธ ไม่ให้เจษฎาได้พบกับหล่อน หล่อนกำลังพยายามจะลืมอดีตส่วนนั้น ซึ่งโยงกันอยู่อย่างใกล้ชิดกับธนุษนิลาไลย แต่แล้วก็เพราะมันยึดโยงอยู่กับธนุษนิลาไลนั่นเอง จึงทำให้ลำเภาเกิดอยากรู้ขึ้นมาทันที ว่าเจษฎาจะสามารถให้คำตอบกับหล่อนได้หรือไม่ ว่าบราโบ หรือรองผู้อำนวยการผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขขององค์การสืบราชการลับสูงสุดแห่งนั้น มีวัตถุประสงค์ที่แท้จริงอะไร จึงมอบหมายให้เขาปฏิบัติภารกิจ ที่หล่อนยังเห็นว่าหน้าบัดสีนั้น หล่อนยังปลงใจเชื่อไม่ได้ว่าภารกิจนั้นเป็นเพียงแผนของบราโบ ที่อาศัยหล่อนก้าวไปหาชายร่างสูงผิวคล้ำคนรักของหล่อน นอกจากนั้นการได้พบกับเจษฎาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะทำให้หล่อนรู้ว่าธนุษกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับด็อกเตอร์วิเลปกอกระสาน ธิดาสาวคนสวยของนำพล ดำเนินไปแล้วอย่างไร และเพียงใด แต่การที่จะพบกับเจษฎาในขณะนั้นก็ไม่ง่ายทีเดียว ลำเภากำลังติดพันอยู่กับการสังเกตความเคลื่อนไหวของเคิร์ต ชายหนุ่มรูปงามชาวเยอรมันกับเลเชลเพื่อนสาวชาวอเมริกันของเขา ภารกิจนั้นลำเภาถือว่าสำคัญ และเป็นภารกิจหลักของหล่อนในขณะนั้น ลำเภาใช้เวลาตรึกตรองอยู่สองวัน และก็ตัดสินใจอย่างเข้ากับตัวเองว่าการปลีกเวลาไปพบกับเจษฎาเพียงชั่วเวลาไม่กี่ชั่วโมง คงไม่เสียหายแก่ภารกิจหลัก หล่อนโทรศัพท์ถึงเขาตามเลขหมายโทรศัพท์ที่เขาให้ไว้ สถานที่นัดพบเป็นร้านอาหารฝรั่งเล็กๆร้านหนึ่งที่ดำเนินการโดยคนไทยในย่านสุขุมวิท ลำเภาเป็นผู้เลือกร้านนั้น หล่อนบอกไปทางโทรศัพท์ ขอให้เจษฎาพบ และสนทนากับหล่อนด้วยภาษาอังกฤษ ลำเภายังไม่ลืมว่าหล่อนกำลังเล่นบทบาทของสาวฟิลิปปินส์บราโวสอนให้ลำเภาระมัดระวังตัว และรักษาบทบาทที่เล่นเอาไว้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเสร็จภารกิจ หล่อนไม่มีทางที่จะทราบว่า ขณะที่พบกับเจษฎาอยู่นั้น เคิร์ตหรือเพื่อนของเขา จะบังเอิญไปพบหรือเห็นหล่อนเข้าหรือไม่ หากการบังเอิญเช่นนั้นเกิดขึ้น ภาษาอังกฤษที่หล่อนและเจษฎาใช้ในการสนทนา จะเป็นเครื่องยืนยันว่า หล่อนคือลอล่า สาวชาวฟิลิปปินส์ และกำลังพบกับเพื่อนชาวอเมริกันดำคนหนึ่งเท่านั้น เมื่อพบกัน ชายหนุ่มผิวหมึกแทบจะระงับความต้องการเอาไว้ไม่ได้ที่จะเข้าสวมกอดหล่อน แต่เขาทำได้เพียงแค่จับมือทั้งสองของลำเภาไว้ นายพันตำรวจโทสาวอนุโลม และปล่อยมือทั้งสองไว้ในอุ้งมือของเขาครู่หนึ่ง ก่อนที่จะดึงออกโดยสุภาพ พี่ลำเภา ผม ผมคิดถึงพี่เหลือเกิน ผมไม่รู้ว่าพี่กลับไปอยู่สันติบาลแล้ว ถ้ารู้ผมคงติดต่อกับพี่ก่อนหน้านี้นานแล้ว เสียงของเจษฎา สั่นด้วยอารมณ์ พี่ก็นึกถึงคุณตลอดเวลา ลำเภาสนองด้วยเจตนาที่จะไม่ใช้คำว่าคิดถึง หล่อนตระหนักว่าอีกฝ่ายหนึ่งจ้องมองดูหน้าหล่อนเหมือนจะไม่ให้คลาดสายตาแม้แต่ชั่ววินาทีเดียว ทั้งสองดื่มและเริ่มสนทนากันด้วยการถาม และเล่าทุกสุขส่วนตัวอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งพนักงานรับใช้เริ่มนำอาหารที่สั่งไว้มาให้ ลำเภาจึงเข้าประเด็น ด้วยการถามถึงหน้าที่ราชการ หล่อนไม่ประหลาดใจที่ได้ยินเจษฎา ระบายความคับใจที่ถูกเปลี่ยนหน้าที่ให้หล่อนฟัง ลำเภายังไม่ลืมว่าหล่อนก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน หลังจากที่กลับไปรายงานตัวกับบลาโวแล้ว แต่หล่อนมิได้เตรียมตัวที่จะได้ยินประโยคที่ตามมา ผมไม่เข้าใจว่ารองประมุขใช้ผมไปปฏิบัติภารกิจลับที่สุดและสำคัญที่สุดแล้ว ทำไมบลาโวจึงทำกับผมเหมือนกับผมมีความผิด คนอื่นเด็กๆที่อยู่ในชุดปฏิบัติการชุดนั้นก็เจอเหมือนเหมือนกับผม ทุกคนถูกย้ายกระจัดกระจายกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง เหมือนกับมีใครเจตนาที่จะไม่ให้พวกเราพบกันอีก ศูนย์สามไม่ได้ว่าอะไรหรอกหรือ ลำเภาถาม หล่อนหมายความถึงฝ่ายปฏิบัติการของบลาโว ซึ่งมีชื่อรหัสว่าศูนย์สาม ไม่มีใครว่าอะไรทั้งนั้น เสียงของเจษฎาส่อความขมขื่น ก็เป็นที่เข้าใจอยู่แล้วล่ะครับ ว่าศูนย์สามไม่ต้องอธิบายว่าเขาย้ายเราทำไม แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าอย่างน้อยเวลาพบกันเป็นการส่วนตัว ผู้บังคับบัญชาที่ศูนย์สามน่าจะพูดอะไรบ้าง ถ้าไม่ชี้แจงก็ให้กำลังใจกันบ้างก็ยังดี แต่นี่ไม่มีใครพูดอะไรเลย เหมือนกับว่าศูนย์สามไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยยังไงอย่างนั้นแหละ พี่ว่าศูนย์สามหรือใครๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยทั้งนั้น ลำเภาโพล่งออกไป เรา คุณ พี่ หัวหน้าธนุษ ทั้งหมดทุกคนหลอกให้เข้าใจว่า สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนของบลาโบ และถึงตอนนี้พี่เชื่อแล้วว่าคนหลอกก็คือนายประมุขนั่นเอง จบตอนที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ